สวัสดีท่านผู้ชมยามเช้าจ้า เอา พ่อเฮ็ดหยัง
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนเช้าของวันที่ 27 มีนาคม ฟันงาไอ้พะยุงครับผมไว้จะเฮ็ดฟืน อีกว่ามันหก
พายุหัก
งาพะยุงมันเหนิงมัน สิโคนก็เลยสินงามันออก บาดนี้มันอันนี้มันแห้งแล้วก็เลยสิฟันไว้เฮ็ดฟืนครับ
แยกไว้ต่างหากเด้อท่านน่ะแห้งคัก
ครับ ดีกว่าทิ่มไว้
หรือว่าไปเฮ็ดงาน
บ่ได้ไปคนไข้น้อยครับมื้อนี้ เลยให้หยุด
ช่วยแมงใน ถังน้ำ
ครับครับเอาเทออกข้างนอกเลยลูก อีวีมาบอกแม่ว่าซอยแมงในอ่างน้ำ แมงตกลงไป <laughs> บรรยากาศยามเช้า เมื่อวานเสียหญ้าท่านนั้นแล้วอยู่เฝ้าอันมาเฮ็ดแนวกินแลง แต่เฝ้ามากก็ยังค่ำอยู่เมื่อวานเนี่ย บรรยากาศยามเช้า ได้ยินโทรหาสร้างมาอีหยังสร้างจิต
เขามาเบิ่ง
มาเบิ่งหน้าบ้าน
มาเบิ่งไว้ซื่อ
มาเบิ่งไว้ท่านได้มีเงิน
หาเกณฑ์ไว้
ถามราคาไว้ติ เก็บเงินอีก
สิได้เฮ็ดอยู่แล้ว
เก็บเงินอีกดนบ่
บ่โดนดอก
อัน ตั้งแต่ มีโครงการเฮ็ด ทางท่อระบายน้ำหน้าบ้านตามทางตามหน้าบ้านหมู่บ้านเนาะ บัดนี้มา เฮ็ด ท่อระบายน้ำ มาขุดออก นึกว่าสิเฮ็ดให้เฮาคือเก่ามันผัดบ่คือเก่า เอาอันมาปะบางๆวันนี้ ฝนตกมาใส่ดินมันยุบบ่ขึ้น รถขึ้น อัน แตกเบิดปูนยวบลงไป ก็เลยย่านนั้นล้อรถไปเหยียบลายเมตร ย่านล้อรถเสีย ขับมอเตอร์ไซค์ก็สิล้มมันสั้นโพด มาปะให้เฮาเฮ็ดแบบสั้นๆนั่นแหมเฮ็ดบ่แบบ บ่เป็นลาบลงไปเด้ แตกแลกอยู่ ดีใจบ่บ่ได้ไปเฮ็ดงาน
บ่
ฮะ
บ่
บ่ <laughs> เป็นหยัง
ย้านบ่มีเงิน
ฮะ ย้านบ่มีเงิน <laughs> โอ้ย เหตุงานก็เป็นจั่งใด เหตุการณ์อยู่ที่ทำงาน อยู่อัน สมุทรได้ยินข่าวสมุทรปราการหมอ
โควิด
พยาบาลคือติดเชื้อหลายแท้เทิงหมอเทิง ทีมแพทย์ทีมหยังอยู่ในโรงพยาบาล
เราก็บ่รู้ล่ะเราบ่เห็น
ฮะ
เราก็เว้าบ่ได้เพราะเราบ่เห็นได้ยินแต่ข่าว
อืม
ก็ป้องกันเต็มที่ล่ะ ป้องกันอย่างสุดความสามารถล่ะมันมีโอกาสติดสูงกว่าอาชีพอื่นอยู่แล้ว
อืม
บ่ได้สัมผัสกับคนไข้ ไปคลุกคลีกับคนไข้ เราเลี่ยงบ่ได้เด้
เลี่ยงบ่ได้เนาะ ป้องกันอย่างเดียวแหละ ป้องกันปานใดก็บ่ฮู้คือว่านี่แหล้ว
เราบ่รู้ว่าไผติดบ่ติดเราก็บ่
เออ
รู้
หาพลาดก็ ติดได้คือกันนั่นล่ะ สร้างเพิ่นสิมาตอนใดบัดนี้
ใส่บาตรแล้ว
เอาเพิ่นเตรียมใส่บาตรหน้าบ้านหรือเพิ่นมาใส่บาตรอยู่วัด
ใส่บาตรหน้าบ้านนี่ล่ะ
โอ้
บ่แม่นวันพระ
เตรียมตัวถ้าสร้างตัวซั่น เพิ่นสิเอาจักบาทบุจะเอาแพง
ก็ไปถามซอยกันนั่นล่ะ
ไม่เราต้องบอกดีๆนะว่าเราจะทำถึงไหนไปเราไปคุยกันก่อน ว่าเราจะทำถึงไหนไป จะได้บอกช่างถูก
เพียงกันกับที่เขาลาดไว้
ไม่แม่อยากทำมาถึงตรงก๊อกน้ำอยู่นะให้มันปิดก๊อก
ค่อยว่ากันแต่ว่าคันปูนค่อยว่าจั่งซั้นปูนมันสิหมดหลาย
ปิดอัน ภูมิภาคไหม
บ่ทันอันนี้เอาอันที่เราเฮ็ดไว้ก่อนกันมันน่ะ
ย้านเบิดเงินหลายติ
บ่แม่นสิเฮ็ดไปของหลวงมันสิเฮ็ดอิหยัง นั่นล่ะ
แล้วก็ทำไปนั่นแหละเพื่อความสบายสะดวก ค่อยทำต่อเหรอ
ค่อยทำต่อ
เศรษฐกิจแบบนี้เราต้อง
เฮ็ดอย่าง
อันนี้ประหยัดช่วยกันก่อน
เฮ็ดอย่าง ย้านเวลานี้ย้านมันลงไปอั้นของเขา
เฮ็ดซ้ำเก่าติ
ต้องตัวนี้เฮ็ด
จั่งซี้แหล้ว
หักสโลปมาปีกออกมาจากปี
นี่แหละครับ
หักปีกสโลปมาปีกตัวนี้ก็ทุบออกหมด
แม่นครับเดี๋ยว
ทุบออกมันหอดขั้น
ฮอดกันมันเสียแล้ว
ขูดหอดคาน
เทศปูนนั่นจะหอดขั้นเลย
ขูดหอดคานสลบลงมา
จะค่อยพักสโลปมาหาถนนแล้วมาเข้าขอบถนนไปเปลี่ยนเลย อันนี้เราผู้ช่วยให้ปรึกษาด้วยนี่เฮ็ดได้วะนี่
ถามผู้ใหญ่บ้าน
ปิดเลยมา
ถามผู้ใหญ่บ้าน
มาเซ็นอนุญาตเด้อเซ็นเด้อบันเซ็นซื้อรับรองเด้อ เห็นไหมล่ะ เดี๋ยวจะให้หนังสือเซ็นซื้อรับรองเด้อ
กระดาษ
แล้วเฉพาะเดี๋ยวจะอ่านหูนี่ไว้ว่าให้น้ำไม่ให้ดินลง
นั่นละเอากระดาษทดสอบคุยบ้างมากๆเท่ครับเลย สบายใจ
เพราะว่าผมไปปรึกษากับผู้ใหญ่อั่นวรวิทย์แล้ว เฮ็ดไปเลยเพิ่นว่า
เอาละเฮ็ดรถ
อืม
เฮ็ดได้
เพราะว่าอยู่
เพราะว่าเขาจะบริเทศเต็มเขาก็จะออกเฉพาะหน้าบ้านเขาสินะ
เออนั่นล่ะบ่ไปเท
ของ
ช่วงนี้
เบิด
รถเอาของรถเขาของสำคัญ
เกี่ยวรถมองรถเขาดิเอาสินะ
ทุกลงไปอยู่บนรถ
ปุ๊บเราวัดขั้นมันเลยเขาก็ต้องหักกันว่าพ่อจะพี่นะแต่คนนี้เป็นอย่าง
ที่บางส่วน
บาง ตัวนี้มันแค่พอ
ดิน
สองเส้น
มันอยู่เนี่ยแค่ดินมันอยู่
สองเส้นตรงนั้น
จากเส้นเฮ็ดแบบไหน ในรถบ่ยังหรอก นี่ว่าอันนี้พอ
เวลาฮอด
มองถนนไม่นอน
เอาดินนี่ข้างใน
ครับแม่น
ก็ลงมันได้แค่7เส้น
เพราะว่าปูนมันจั่งสิหนามันจั่งสิ
ที่พอดผมเรา ประตูใหม่พอ
คุณแล้วก็ซื้อประตูน้อยกว่าแล้วเขาซื้อหน้าประตูน้อยเลย
ออกสุดๆบ่เลย งาม
เพราะว่าเฮ็ดหลายมันเปลืองงบ
นี่ คิวเดียวเท่าตัว
มาได้กี่ไรได้หน่อยก็ต้องสองคิว
แม่นบ่ เออ
เอออัน
คิวใด
ทางเสาไฟนี่เฮ็ดฮอดไสได้
หมดละมันสองคิว
แม่น
เพราะช่วงนี้มันหนาเพื่อนช่วงมันหนาหนาที่ช่วงนี้
ฮอดห้อยเก่าพี่บ่
เอา ผมว่าจะพ่อตรงเลยนะมันนอนในตรงนี้
โอ้ทางอ่านเอาเลยวันอนุมัติแล้ว
มันนอนในจังน้อยนะ
พ่อ อันนี้เฮ็ดฮอดห้อยเก่าเลยบ่ เหลือไว้หูหนึ่งติ
บ่ เหลือแต่แต่งก็ได้
ไม่
เพิ่นแต่งให้
พี่แม่
อาจจะได้ตรงนี้มันเป็นหยัง
บ่ไปอัดของเพิ่นดอก
แล้วจ้าเห็นรถ
เพราะมันบ่เป็นตาเสีย
10 เมตร 10 เมตร
10 คูณ 3
คูณ2
2
ครับ คูณ 2 250ก็ได้250
2 2 60 คูณ 10
เอาตา20ตาที่ ครับ
จดไว้แน่จำได้บ่ล่ะ
ที่หาที่
ตาที่
2.5 คูณ 10
เอาที่ อันนี้มันห่างแมันบ่
2.5
เอาอันตาห่างมันบนไข่แข็งอันนี้ตาห่าง
อืม พ่ออันเฮาไปพวกหนูไปซื้อผัดบ่ค่อยรู้เรื่องเขาสร้างก็บ่
เอาตา 20
ได้ว่าจั่งใด
20คูณ250คูณเอาว่า10 เมตร โอ้ให้เงินจึงมาเซ่เลยบ้าง รับเงินเลยถุงยามผ้ายี่ข้อ
ว่าไปเบิ่ง
ขี้ปูนสมุนเขาจะไปกินเลย
ถิ่มทั้งในเลยครับบ่ให้มาถิ่มนำมื้อนี้มันรกของเพิ่นเดี๋ยวสิพิจารณาเอาไปทุบไปหยัง
อันใดดินน่ะบ่
หาหมองเมียนทางใน
ปูนหมู่นี้แหละ
อ๋อ
ปูนที่นี่เขา
ทิ่มจั่งใดล่ะ มันต้องมีอัน เพิ่นบ่
สวนเราติ
กอไผ่กอไผ่ กอไผ่ก็ได้เพราะว่าสิเอาหินเอานี่ไว้ปลูกผักหวานจะเอาผักหวานมาลงสิเอานี่รอง เมนูเช้ามื้อนี้ไข่เจียวจ้า แล้วก็สิป่นปลาทู ต้มปลาทูใส่น้ำปลาแดก ใกล้สุกแล้ว ทอดปลาทูนำจ้า สุกแล้ว ทอดปลาทู ทอดไข่จ้า ไข่เจียว ป่นปลาทูแกะปลาทูใส่ครกมื้อนี้แม่แค่ใส่พริกขั่วเด้อจ้า กับใส่ต้นหอม
อันนี้มีคนตามให้
โอ้ยมีลูกชายมาเฮ็ดซอย ใส่ชูรสนิดนึงแล้วก็สิใส่น้ำปลาร้าที่เฮาต้มกับปลาทูล่ะจ้า เสร็จและจ้าป่นปลาทูของเฮา ใส่น้ำปลาร้านิดหน่อย อยากเฮ็ดแบบแข็งๆบ่อยากเฮ็ดแบบมีน้ำ แล้วก็สิลวกผักไส้ขมกับผักคะจ้ากินกับป่น อ้าวลวกผักก็เสร็จแล้วจ้าท่านผู้ชม กำลังฮ้อนๆ
อืม
เป็นตาแซ่บบ่จ้ามามามากินข้าวเช้านำกัน ป่นแห้ง ทอดปลาทูกีวีอยากกินทอดปลาทูเห็นแม่เจียวไข่ก็ได้กินไข่เจียวติบัดนี้ <laughs> เปลี่ยนใจกินว่าทันทีหอมมันป่นปลาทูอยากกินป่นปลาทูเหรอบัดนี้ เอากินกินอยากกินก็กิน ก็10 บาท สวัสดีท่านผู้ชมพร้อมกัน
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าท่านผู้ชมกินข้าวเช้านำกันจ้า
ครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
เอาคือบ่เห็นพ่อ
สวัสดีตอนเช้าของวันที่ 27ตรงกับวันศุกร์ กินข้าวเช้านำกันครับกินข้าวง่าย ทอดปลาทูทอดไข่ ป่นปลาทูลวกผัก
แซ่บๆพี่วีก็กินป่นเป็นแล้ว เอากินลูกกินเอง จกเอง จกข้าวเอง
มันร้อน
ร้อนเอาสันแม่ปั้นให้ เขาก็ฮ้อนๆยังก็ฮ้อนเบิดเอา แม่เลี้ยงใส่นี่ให้ ย่ามาแต่วัดกินละจ้า กิน มาแต่วัดเพิ่นก็กินแล้วเพิ่นก็ไปหน้า เอาแนวกินไปส่งอาอยู่หน้าจ้า พากันเฮ็ดเวียกแล้วก็มากินข้าวเช้า สวยเหรอ9 โมงเหรอ
อิ่มด้วยจัง หิวน้ำ
หิวน้ำก็ไปกิน
นะครับบ๊ายบาย
ส้มผักเสี้ยนยังบ่เป็นบ่ได้กินซ้ำว่าสิ ป่นกินกับส้มผักเสี้ยน ยาเพิ่นอันคั่นใส่ถุงไว้
แม่มาทำ
ผักหิมหัวหิมสวนเฮา ห่วนเขาห่วนเขาโลด ปลอดภัย หวานเป็นลมขมเป็นยา โอ้
มันว่าอิหยังหน่วยใหญ่
มักอื้อ
อืม
มักอื้อหน่วยใหญ่ซ้ำดากเพิ่นนี่เพิ่นว่า
อ่าฮะ
คันคนบ่รักกับหนูกินเพิ่นว่า ปฏิกอยู่บ้านอยู่คำม่วงมันปลูกผักไว้อยู่เทิงภู
อืม
เทิงภูเขา มีแต่อันงามๆเพิ่นว่า
กินให้ดู
นกอื้อเพิ่นปลูกไว้หน่วยใหญ่ซ้ำดากเพิ่นเพิ่นคนอ้วน
สำหรับผมคลิปนี้ก็อิ่มแล้วนะครับเด้อ ท่านผู้ชม อิ่มทอดปลาทู <laughs> ไข่เจียว ป่นแห้งเพิ่น ป่นปลาทูแห้ง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตาม
ลวกผักขา ก็ช่วงนี้เนาะครับเนาะ ก็อยู่ในภาวะการระบาดของโรคโควิด -19 คือปอดอักเสบชนิดหนึ่ง ที่โด่งดังไปทั่วโลกนั่นล่ะบ่เฉพาะประเทศไทย ก็ขอให้พี่ให้น้องท่านผู้ชมทุกท่านรักษาสุขภาพนะครับ เท่าที่เพิ่นประกาศไว้ล่ะ Social Distancing เนาะ อยู่ห่างกัน 2 เมตรแล้วก็สวมหน้ากากอนามัย ถ้าบ่จำเป็นก็อย่าไปออกจากบ้านจากซอง ให้อยู่แต่กับบ้านเราเพื่อลดการรับเชื้อ รับเชื้อรับหยังมา สู่ครอบครัวเราหรือสู่ผู้อื่นก็ตามนะครับ ก็ รักษาสุขภาพทุกท่านทุกผู้ทุกคนล่ะ ก็ฝาก คลิปนี้ไว้ กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องกับท่านผู้ชมทุกท่านล่ะ คลิปสิสำเร็จ คลิปสิบรรลุเป้าหมายไปบ่ได้ถ้าขาด ท่าน ผู้ชมติดตามให้การสนับสนุนเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ ถือโอกาสลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอความสุขจงมีแก่ท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็ปลอดโรคปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ
ลาท่านผู้ชมไปก่อนจ้า บ๊ายบาย เลิฟๆ